พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
วันนี้นะครับเราจะมาทำสตูซีฟู้ดจากแคว้นทัสคานีกันครับ ก็เป็นสตูที่มี base มาจากมะเขือเทศเข้มข้นจากมุตติพาสซาต้านั่นเองครับ แล้วเราก็จะใส่ไวน์แดงลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อช่วยเสริมรสชาติให้เมนูสตูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับเริ่มจากการตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้พอผัดได้โอเคครับ น้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่หอมใหญ่นะครับ แล้วก็ celery ลงไปผัดก่อน ผิวของหอมใหญ่นะครับ แล้วก็ celery เนี่ยเริ่มมีรอยสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะใส่กระเทียมซอยลงไปนะครับ ก็จะเพิ่ม spice เล็กน้อยนะครับ ด้วยพริกป่นครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ tomato paste ลงไปนะครับ เราจะผัดประมาณหนึ่งนาทีนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่พระเอกของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือมุตติพาสซาต้าครับผม พูดถึงมุตตินะครับ ก็จะเป็นแบรนด์มะเขือเทศอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ ได้รับความไว้วางใจมามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พื้นที่การเพาะปลูกเก็บเกี่ยวครับ แล้วก็ยังผลิตด้วยเทคนิคพิเศษเฉพาะภายในวันเดียวกันครับ เพื่อรักษาความสดใหม่ รสชาติความอร่อยของมะเขือเทศแบบแท้ๆครับ ตัวมุตติพาสซาต้านะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับ ก็คือเนื้อมะเขือเทศบดละเอียดนั่นเองครับ ตรงนี้เนื้อของเขานะครับจะข้นแล้วก็เนียนไม่มีเปลือกไม่มีเมล็ดนะครับ เพราะว่ากรองมาให้แล้ว รสชาติหวานจากมะเขือเทศธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีการแต่งเติมน้ำตาลลงไปเลย เหมาะกับอาหารประเภทที่เป็นแบบ quick cooking นะครับ หรือว่าใช้ระยะเวลาในการปรุงไม่นานครับ หรือว่าเราจะนำไปทำอาหารประเภทพวกพาสต้าหรือว่าซุปต่างๆก็ได้เช่นกันครับ สูตรนี้นะครับเราใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะครับแล้วเราก็เทลงไปได้เลย สังเกตดูที่เนื้อมะเขือเทศนะครับว่าข้นแล้วก็เนียนมากๆครับ ที่เห็นว่าเนื้อเข้มข้นแบบนี้ครับ เพราะว่ากว่าจะได้มุตติพาสต้าออกมา หนึ่งกิโลนะครับ จะต้องใช้มะเขือเทศถึง สอง กิโลเลยทีเดียวครับ เดือดดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไวน์แดงลงไปนะครับ ใส่ไวน์แดงในช่วงท้ายๆของการทำสตูจะช่วยดึงรสชาติของไวน์แดงให้ออกมาเด่นชัดยิ่งขึ้นครับ ใส่ไวน์แดงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับง่ายๆ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ปรับให้ถูกใจนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ซีฟู้ดลงไป ตรงนี้เราไม่ได้บังคับนะครับ ว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง มีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เพียงแต่เราจะเรียงลำดับการ cooking นะครับ ใส่ตัวที่ใช้ระยะเวลาในการปรุงสุกนานที่สุดลงไปก่อนนะครับ ผมเริ่มจากปลาหมึกก่อนนะครับ หลังจากใส่หอยลงไปนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ หรือว่าจนกว่าหอยจะสุกนะครับ พอสุกแล้วเนี่ยครับเราก็ใส่กลิ่นหอมๆเพิ่มลงไปนะครับ ด้วยใบออริกาโนแล้วก็ไทม์นะครับเท่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ด้วยกรรมวิธีที่ไม่ซับซ้อนแบบนี้ครับ เหมาะจะเป็นเมนูสบายๆสำหรับครอบครัวในวันหยุดที่สุดเลยครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ